มาทุกคน มาร้องเพลงต่อ เพลงอะไรนะ เมื่อกี้ เพลงเราเพลงอะไรอ๋อ ของพี่พี่ลานดอกไม้ใช่ไหม ชอบมากเลยอะ แต่ว่าเพลงเขาร้องยากอะ
งดงามเธอความ จริงสิ่งที่ฉันได้เจอฉันได้เจอ
เดี๋ยวผมจะไปฝึกมาให้ทุกคนฟังนะ เพลงอะไรดี เมื่อกี้มีเพลงอะไรบ้างนะ ขออีกรอบได้ไหม เดี๋ยวหงร้องให้ฟัง หงจะได้กินข้าวกี่โมง ถูกทุกคนใครรู้จักน้องปอเช่เลสปิน ช่วยตามได้ไหมคะ ว่าอาห่วงหิวข้าวแล้วค่ะ กำลังนั่งรออยู่เนี่ย คือห่วงนั่งรออยู่ที่หน้าต่างอะแบบถ้าบ้านห่วงอะมีหน้าต่าง อันนี้คือหน้าต่างใช่ไหมคะห่วงวางโทรศัพท์ไว้ที่หน้าต่าง แล้วมองลงไปก็จะเห็นเลยว่ามีคนมาหน้าบ้าน ห่วงนั่งรอตรงนี้มาประมาณชั่วโมงหนึ่งละ ยังไม่มีรถของปอร์เช่มาจอดหน้าบ้านเลย เพลง Day One ได้ไหม แป๊บหนึ่งนะ คือห่วงฟังทุกวันเหมือนกันแต่ห่วงอะร้องไม่เป็น แต่เพลงเขาเพราะมากเลยนะ การทักทายจากคนที่ไม่รู้ใจสู่การเรียนรู้กันจนกลายมาเป็น ร้องได้แค่นี้ โอ๊ย รู้สึกผิดที่ร้องไม่ได้ เดี๋ยวผมจะไปฝึกมาทุกเพลงเลย เอาใหม่ ไลฟ์หน้าเอาใหม่ จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feeling like day one ฉันยัง คือคุณพิกกี้บูบูอะ ช่วยไปตามเพื่อนให้หน่อย โทรไปให้หน่อยว่าหิวข้าวแล้ว นั่งรออยู่นานมาก เพลงของเลสปินไม่ร้องค่ะ หิวข้าว หรอ ทุกคนคือหงอยากจะ cover มากเลย แต่ว่าหงไม่รู้ว่าจะ cover เพลงอะไรดี Day One หรอ เพลงอะไรดี เพลงอะไรดี หมายถึงว่าร้องเพลงนะคะ ไม่ใช่เต้น เต้นไม่เป็น เต้นไม่เป็นเลย อ๋อ นี่ไง Driver License แต่ว่าห่วงอะร้องเพลงภาษาปากีสไม่ค่อยถนัดนะ ถูๆไทยๆได้ Driver License ไปคอนเสิร์ตโอลิเวียกันไหม คือห่วงรอมากเลยอะเอาจริงๆ ขอขอพูดก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยลองขอพูดกัน คือคือห่วง คือกำลังหาท่อนอยู่ว่าร้องยังไงนะ
But I've never felt this. And you're probably with that blonde.
มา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  ร้องกับพี่โอลิเวียได้ไหมคะ
Got my driver's license last week, just like we always.
ดูท่าจะร้องไม่ได้ ขอไปซ้อมก่อน เพลงง่ายๆได้ไหมเนี่ย ขอโทษนะ ทุกคนขอเพลงมาร้องไม่ได้สักเพลงเลยอะตลกปะ เต้นเป็นไปเรียนอืม ไปเรียนมาแล้ว ไปเรียนมาแล้วนะคะ หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น คืนครูไปหมดแล้ว สามสิบเอ็ดสิงหาก็เจอกันคอนเสิร์ตพิกซี่ใช่ไหม เพราะมากยังไม่ทันร้องเลยอะ คืออวยกันเกิน ขาเป็นเหน็บอีกแล้วอะทำยังไงอะ ทุกคนคือผมจะต้องทำยังไงอะแบบผมเป็นคนที่แบบนั่งพื้นไม่ได้อะนั่งขัดสมาธิไม่ได้เลยอะ จะต้องกินอะไรอะ หรือว่าหง หงเป็นอะไรไม่รู้อะหงต้องไปหาหมอไหมอะหงนั่งไม่ได้อะ ตั้งแต่เด็กแล้วอะ มันแบบมันชาแล้วมันก็แบบขยับไม่ได้แล้วมันจั๊กจี้อะ เพลงอะไรก็ได้ที่ร้องได้ <laughs> เพลงอะไรก็ได้ที่ร้องได้ <coughs> เพลงตัวเองได้ไหมถามแค่นี้ ไปปั่นวิวใน YouTube พี่มิวให้หน่อยได้ไหมคะทุกคนเพลงอธิษฐานของอาหวง พี่มิวทำให้ เพลงเพราะมาก ร้องอย่างนี้นะมา มองขึ้นไปบนฟ้าและอธิษฐานขอพร ฟังฉันหน่อยเถอะนะดวงจันทร์ฉันขอวอน ขอเพียงเธอกลับมาเล่านิทานให้ฟังตอนก่อนนอน ทุกคืนจะได้ไม่ต้องมานอนร้องไห้และกอดหมอน ประมาณนี้ค่ะ ฝากทุกคนไป แป๊บนึงขอคิดก่อนฝากทุกคนไปปั่นยอดวิวด้วยนะคะไปฟังกันเยอะๆนะ ในช่องพี่มิว นั่งพับเพียบมันก็แบบ มันจะกระจีอะ มันก็มันก็ชาอยู่ดีอะ แค่น้องชาย แค่น้องชายเหรอ ยากละ เพลงใหม่ซะด้วย ขอนึกก่อน เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชาย เธอบอกเราไปกันไม่ได้ เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง ให้รับผิดชอบเธอก็ไหว อายุน้อยขาเป็นเหน็บไม่ไหวแล้ว ไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย ไม่ไหวแล้วอ่ะ มัน ขอไปก่อนนะคะทุกคน ขอไปจัดการกับขาเป็นเหน็บก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วเดี๋ยวหงจะไปฝึกร้องมาหลาย ๆ เพลงเลย เดี๋ยวไลฟ์หน้าเจอกัน ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย